ก็คือจบไปแต่เราศิษยานุศิษย์และสหายธรรมของพระสมเกียรติท่านไม่ยอม
คือญาติพี่น้องเขาไม่ได้ติดใจหรือว่า
ไม่ติดใจครับ
ได้รับการเยียวยาบางส่วนมาแล้ว มีไหม
ก็ ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
เยียวยา
ไม่มีเยียวยาเลยนะ
ไม่มีครับ เขาไม่ติดใจเพราะเขาอยู่ภาคใต้ด้วยเขาอยู่นครหรือสุราษฎร์เนี่ย
เพียงแต่ว่าเขาไม่ติดใจ ที่ไปขอมาเนี่ยไปขอจากศพจากที่เขารับไปจะไปฌาปนกิจแล้วใช่ไหม
ครับถึง
ที่ทางภาคใต้นะจังหวัดทางภาคใต้
ไม่ที่หลังจากที่ศพออกมาจากโรงพยาบาลศิริราช
ประกอบพิธีที่นคร
ไปประกอบพิธี
ปฐมครับ
ที่นครปฐมแล้วก็หลังจากประกอบพิธีสวด3 วันเสร็จก็จะเผา
เหตุที่ไปประกอบพิธีนครปฐมเพราะ
เพราะว่าท่านมี
มีญาติพี่น้องอยู่นั่น
พี่
ท่านเปิด
เป็นสำนักสงฆ์อยู่ที่นั่นด้วย
เป็นสำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์ที่นั่น
ครับท่านมีสำนักสงฆ์ที่นั่น
แล้วก็ญาติของท่าน
อยู่ที่นั่นด้วย
ก็จะไป ฌาปนกิจใช่ไหมที่เมรุที่
ครับ นครปฐม
นครปฐมนั่นเลยเสร็จแล้วก็ทางองค์กรพุทธเรา
องค์กรพุทธไม่ยอม
ไม่ยอมก็ไปเจรจาขอ
ถึง เจรจาขอแล้วก็มีการโต้วาทีทะเลาะวิวาทกึ่งจะมีเรื่องนะครับจนพระองค์หนึ่งเนี่ยต้องเอาโซ่เนี่ยไปล่ามกับเมรุเผาศพไม่ให้เผา นะครับแล้วตอนหลังทางฝ่ายพี่ชายเขาก็เลยต้องยอม
ยอม
ครับ
ให้มา
ให้มา ก็ส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจประมาณสักเดือนเศษละ
ซึ่งเขาไม่ติดใจเอาความตรงนี้
ครับ เขาไม่ติดใจเอาความอะไรเลย
การที่เรานำศพท่านมาเนี่ย
ครับ
ศพเนี่ยก็คือทรัพย์สิน ซึ่งญาติพี่น้องเขาโอเคเขายกให้
โอเคโอเคครับโอเคครับ
เรา แต่ทีนี้อำนาจในการที่จะไปร้องให้ อย่างเช่นจะไปร้องขอความยุติธรรมจาก หน่วยงานต่างๆของกระทรวงยุติธรรมตรงนี้
ครับ
เราสามารถจะทำได้ไหม
ก็กล่าวโทษนะฮะคล้ายๆกล่าวโทษแบบนี้
ใช้วิธีกล่าวโทษเหมือนกับที่
ครับกล่าวโทษว่า
กับพนักงานสอบสวน
ก็เหมือนกับว่าถ้าท่านโดนทำร้ายถึงแก่ความตายในเรือนจำเราก็ต้องไปกล่าวโทษว่าเนี่ยมันมีเหตุนี้ เหตุฆาตกรรมพระ ในเรือนจำเพราะฉะนั้นเราก็ขอให้ตำรวจหรือ DSI เนี่ยไปสืบสวนสอบสวนดูว่าใครเป็นผู้กระทำความผิด
ของพระสมเกียรติเนี่ยมี
ครับ
ทราบว่ามีภรรยามีบุตรไหม
ไม่มีครับท่าน
ไม่มีเลย
ไม่มีนะ
บวชเรียนมาตลอดชีวิตท่านจบด็อกเตอร์มาจากประเทศอินเดียมีความรู้
บวชเรียนตั้งแต่เด็กนิ่มเลยนะ
ท่านจบมาแล้วท่านไปเรียนด็อกเตอร์ที่ประเทศอินเดีย
ครับ
ท่านหลังจากนั้นก็กลับมาท่านก็บวชเรียนตลอดชีวิต30 กว่าปีแล้วครับ ครับ
30 กว่าปี
30 ปี
พรรษา 31ครับ
เพราะ
30 กว่าปี
31 พรรษา
อายุ
อายุ
63
63
62ครับ
63เกิด04 63แล้วไปร่วมประท้วงอะไรเคลื่อนไหวกับท่านพระสมานไหมตอนนั้น
ครับ ไม่มีครับท่านเดินคนละแนวทางครับ
อ๋อ
ท่านคือแนวทางของท่านก็คือไป เอาระบบการปกครอง
ครับ
ระบบเรียกอะ
แต่เคยขึ้นเวทีพันธมิตร
ไรธรรมาธิปไตย
ถึงช่วงหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง ช่วง
<laughs> อ๋อเคยขึ้นเหรอผมไม่รู้นะ
เคยขึ้น
เคย
ครับครับ
ก็คือรักประชาธิปไตย
ครับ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 
เออประมาณนั้น ของ
เคยขึ้นกับเวทีของ ลุงสุทธิอ่ะ
แต่นี่ผมไม่ทราบเลยเพราะผมมารู้จักท่านตอนที่ท่านโดนคดีแล้วองค์กรชาวพุทธให้ส่งไปช่วย
เคย ช่วงนั้นพันธมิตรดัง
ครับครับ
แล้วเหตุผลอีกอย่างหนึ่งทำไมช่วงที่ ถูกแจ้งความดำเนินคดี
ครับ
ทำไมถึงไม่เรื่องนี้ไม่เป็นข่าวเลยเงียบ
คืออย่างนี้ตอนแรกจะมีนักข่าวพยายามติดตามคดีนี้แต่ท่านบอกว่า
ครับ
กลัวศาสนาเสียหายแล้วกลัววัดแล้วกลัวท่านเนี่ยก็เสียหายท่านก็เลยบอกว่าเขาอยากได้อะไรก็ให้เขาไปเพื่อจะได้จบปัญหายุติปัญหาแต่ท่านบอกว่าท่านไม่ได้กระทำความผิด
หมอไม่อยากมัวหมอง ยุติ จะได้ยุติคดี
นะครับแล้วมันแปลกอย่างหนึ่งคดีเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยปกติแล้วเขาจะต้องรีบส่งตัวผู้ต้องหาเนี่ยหรือคนที่จำเลยเนี่ยไปทำการตรวจ DNA เพื่อเอาหลักฐานมัด แต่เคสเนี่ยตำรวจทิ้งไว้เป็นเดือนจนผมเนี่ยต้อง
ต้องพาไปเอง
พาไปเอง
ไปร้องขอให้ตรวจแล้วก็โอเค
ครับไม่ให้ตรวจครับ
ทางทนายก็เลยเป็นคนพาดร.
พาไป
สมเกียรติไป
ร้องขอจากตำรวจ
ร้องขอตำรวจให้ส่งตรวจ
ครับ ให้ส่งตรวจแล้วผลตรวจเนี่ยเราก็ไม่ทราบได้ว่ามันหายไปเลยเขาก็ไม่บอกเรา แต่หลังจากนั้นเราก็มารู้ตอนขึ้นศาลว่าผลตรวจมันไม่ตรง
จนจะขึ้นศาล หลักฐานทางคดี
ครับ
ที่ไปเบิกความในชั้นศาล
ครับต้องมารู้ตอนหลังแต่สงสัยอย่างเดียวคือว่า ทำไมท่านผลตรวจมันออกมาได้ข่าวเดือนพฤศจิกาปี64ว่าผลตรวจได้ข่าวเฉยๆนะครับ ว่ามันไม่ใช่ แล้วหลังจากนั้นธันวา64ไงเนี่ยท่านก็โดนเพิ่มข้อหา ย้อนหลังไปกันยาและสิงหา
เพราะวันที่คุยแล้วเราก็ยังสับสนอยู่ทำไม มันกระบวนการยุติธรรมทำไมมันเป็นอย่างนี้
ก็ไม่แน่ใจก็คือยัง
แต่ทีนี้พอเราฟังความอยู่ข้างเดียวพอ ต้องไปแสวงหาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมก็โอเค พอจะเข้าใจ
ครับ
ขั้นตอนเหตุการณ์ต่างๆ
แล้วเมืองไทยนี่มันเป็นระบบกล่าวหาคือกล่าวหานี่มันก็คือกล่าวแล้วก็ว่ากล่าวหาใครก็ง่ายนิดเดียวแล้วก็ให้เขาไปพิสูจน์
แต่ก็ยังดีอย่างหนึ่ง
ครับ